ข้าขอวันทาด้วยกายวาจาและมโน
เมื่อเวลาสายันดวงตะวันมิทันจะอัสดงคต พระโพธิสัตว์ก็กำจัดหมู่มารที่มุ่งหมายมาผจญ ให้ปราชัยพินาศ มิอาจมาต่อตีราวีได้อีกต่อไป ต่างหนีตายหายหน้า มิกล้ามาก่อกวนพระองค์อีก ขณะนั้น ฝูงเทพทั้งพรหมบริษัทซึ่งกระจัดกระจายหนีภัยหมู่มาร ไปสถิตอยู่บนขอบเขาจักรวาล ต่างจ้องเนตรทัศนาการพญามารกับพระโพธิสัตว์ว่า ใครจะมีชัยใครจะพ่ายแพ้ ครั้นเห็นหมู่มารแตกซ่านพ่ายแพ้แก่พระโพธิสัตว์ มิอาจหาญสู้พระบารมีของพระองค์ได้ ต่างองค์ต่างดีพระทัย แซ่สองสาธุการประสานสับเสียงสนั่นลั่นนภากาศ พร้อมมาน้อมนมัสการถวายนามแด่พระโพธิสัตว์ว่า พระอนันตชินราช ด้วยเหตุอันน่าอัศจรรย์ที่ว่า พระสิทธัตถกุมารนี้เป็นเพียงมนุษย์ แต่มีพระบุญญาธิการอันสูงสุด สามารถชนะพญามารและหมู่มารผู้มีฤทธานุภาพมากเห็นปานนี้ได้ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ ก็คงดำรงตั้งพระสติมั่น บนรัตนบัลลังก์อย่างสงบแน่วแน่เพื่อการบรรลุพระสัพพัญญูต่อไป